สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาห่อของขวัญกันค่ะ จะเป็นการห่อของขวัญแบบประหยัดนะคะ ไม่ใช้กระดาษห่อของขวัญ ใช้เป็นกระดาษ A4 แทนค่ะ นี่ค่ะ จะเป็น A4 สีขาวหรือว่า A4 แบบมีสีก็ได้นะคะ ห่อออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ วิธีนี้จะเหมาะกับของขวัญกล่องเล็กๆนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระดาษ A4 ค่ะ เป็นสีขาวหรือว่าสีก็ได้นะคะ สกอตเทป สติ๊กเกอร์ กล่องของขวัญค่ะ เชือกสีน้ำตาล กรรไกร แล้วก็คัตเตอร์นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ Poyja เริ่มจากกล่องนี้ก่อนนะคะ กล่องแรก Poyja ใช้เป็นกระดาษ A4 สีขาวนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องดูให้ปลายของกระดาษทั้งสองฝั่งไม่สูงเกินกล่องของขวัญนะคะ อันนี้เดี๋ยว Poyja ตัดออกนิดนึงค่ะ พับแล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาห่อได้เลยนะคะ อันนี้กระดาษเหลือค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยว Poyja พับแล้วก็ตัดออกค่ะ นี่ค่ะ ห่อแบบนี้แล้วเราก็ติดสกอตเทปเลยนะคะ จากนั้นก็ให้พับทีละฝั่งค่ะ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ พับลงมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พับที่ด้านข้างเข้ามานะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ สุดท้ายก็พับฝั่งที่เหลือเข้ามาแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดสกอตเทปเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกันนะคะ พับฝั่งนึงเข้ามาก่อนค่ะ แล้วก็พับที่ด้านข้างเข้ามาแบบนี้นะคะ สุดท้ายก็พับฝั่งที่เหลือเข้ามาค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการตกแต่งด้วยสติกเกอร์ค่ะ Poyja ใช้เป็นสติกเกอร์อันนี้นะคะ แปะลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์เสร็จแล้วก็มาผูกด้วยเชือกนะคะ ขั้นแรกเราต้องกะขนาดของเชือกก่อนค่ะ ให้เอาเชือกทาบไว้แบบนี้นะคะ กลับด้านหลัง แล้วก็พันแบบนี้ค่ะ พันกลับมาที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เหลือใช้เชือกไว้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดเชือกได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มผูกจริงนะคะ วิธีก็เหมือนเดิมค่ะ เอาเชือกคาดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกมาที่ด้านหลังค่ะ ดึงปลายให้สองข้างเท่ากันนะคะ จากนั้นก็ผูกเลยค่ะ ผูกสองทบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ผูกเสร็จแล้วก็กลับมาที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ผูกอีกทีนึงค่ะ เอาเชือกพันไว้ใต้เส้นแรกนะคะ จะได้แน่นค่ะ นี่ค่ะ ผูกเสร็จแล้วสุดท้ายเราก็ผูกเป็นโบนะคะ นี่ค่ะ จัดเป็นโบแบบนี้นะคะ ถ้าเรากลัวปลายโบจะรุ่ยเนี่ย เราก็ผูกไว้แบบนี้ค่ะ กันปลายรุ่ยนะคะ ทั้งสองอันเลยค่ะ จากนั้นก็ตัดปลายของโบออกนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แถมยังดูน่ารักด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยว Poyja ห่อให้ดูอีกกล่องนึงค่ะ กล่องนี้ Poyja ห่อด้วยกระดาษ A4 สีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะคะ วัดขนาดกระดาษให้ชายไม่เกินความสูงของกล่องนะคะ เดี๋ยว Poyja ตัดออกนิดนึงค่ะ กล่องนี้ความยาวของกระดาษจะไม่พอนะคะ เราก็ต้องเอากระดาษมาแปะเพิ่มค่ะ ใช้กระดาษที่ตัดออกเมื่อกี้ก็ได้นะคะ เอามาวางทาบ ให้เท่ากันนะคะ จากนั้นก็ใช้สกอตเทปแปะติดค่ะ นี่ค่ะ ใช้สกอตเทปแปะติดไปแบบนี้เลยนะคะ วิธีที่เหลือก็เหมือนเดิมค่ะ พับฝั่งหนึ่งลงมานะคะ แล้วก็พับด้านข้างเข้ามาค่ะ แล้วก็พับฝั่งที่เหลือเข้ามาแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ติดสกอตเทปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งที่เหลือค่ะ แล้วก็ติดสกอตเทปนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมาก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์เหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายก็ผูกเชือกนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แถมยังประหยัดอีกด้วยนะคะ Poyja ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของ Poyja เอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ